มาอีกแล้ว <laughs> ทั้งวัน ก็จะอยู่กันตรงนี้แหละไปรีวิวบ้านเพิ่งมาสองหลังก็กลับมาที่เดิม ขณะเวลาช่วงเย็นแล้วนะ ช่วงเวลาหกโมงสี่โมงครึ่งกับห้าโมงเนาะเป็นเวลาที่เขากำลังเลิกงานกัน บรรยากาศก็ยังเหมือนเดิม เงียบๆถนนโล่งๆ มาเหมือนเดิมนะคะ ดูไซต์งานเรา วันนี้ เหล็กเข้าแล้วนะ งานหลังคาจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากัน นี่ก็ก่อ ห้องนอนแล้ว เขตอันตรายไม่เข้าแล้วกัน เพราะว่าให้ช่างได้ทำงานแบบ ไม่ต้องระวังเราเนาะเราอยู่ข้างนอกแล้วกัน ตุ่มกลัวแสง ตุ่มอยู่ตรงนี้แล้วกัน ขณะที่กำลังทำงานอยู่ คือ ตัวนี้ขยายเหรอ ขยาย ขยายประมาณนี้โอเค เพื่อที่จะให้ห้องนอนกว้าง นี่ก็ได้อยู่ กำลังเชื่อม ก่อประตูอยู่ ก่อห้องนอนที่เราต่อเติม ได้ เข้ามาได้อยู่ตรงนี้ ไปตรงที่ตุ่มอยู่ ได้อยู่ ส่องไปตรงนี้ อืม ก่อแล้วกำลังจะเชื่อม